สวัสดีครับผม วันนี้พวกเราก็ มากันที่ พุทธมณฑลสายสองครับผม เซียงกงเบสครับวันนี้ เราจะมาติดตามกันในท้องเรื่องว่า ซ่อมเรือครับผม เราจะทำเรือ ไม่ต้องถ่ายเรือเรือเรือกูถ่ายเองอะ เราจะมาทำเรือ ให้ขับได้โดยช่างผู้ชำนาญการสองคนนะครับผม ช่างคนแรกนะครับผม
ครับสวัสดีช่างหนูครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ ช่างหนูช่างอีกคนหนึ่งช่างอะไรครับ
ช่างเปรี้ยวช่างเปรี้ยว
โอเคครับผม วันนี้
น้ำมันหมดเหรอ
วันนี้คิดว่าเราจะซ่อมเรือยังไงแล้วมันจะโอเคไหมครับ
โอเคครับติดแน่นอน
ติดแน่นอนนะครับ
ครับจะไปช่วย คนน้ำท่วมครับกู้ภัย
อ๋อไม่ไม่ได้แบบว่าฉวยโอกาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีนะครับไม่นะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อ่าเราได้เติมน้ำมันลงไปในนี้นะครับผม โดยช่างผู้ชำนาญการครับผม อันนี้ช่วยอะไรครับผม
ช่วยดูครับ
โอเคครับผม
เจ้าของครับเจ้าของเรือครับ
อ๋อเจ้าของเรือนะครับคนนี้เจ้าของเรือครับผม ดูเรือครับมีพวงมาลัยด้วยครับผม
ใช้ไม่ได้นะครับพวงมาลัยอ่ะ
อ๋อพวงมาลัยใช้ไม่ได้เหรอครับ
เอานี่มันได้ไอ้
อะไร
ถอดหัวเทียนเนี่ย
ไอ้เบิร์ดเอาไปแจเขาเทียไปพร้อมเครื่องยังไม่มาคืนเลย
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
กำลังขับเคี่ยวดูเครื่องกันอยู่ครับผม ว่าเครื่องจะเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ผมว่าคงซ่อมกันไม่จบอะครับผมดูจากลักษณะแล้ว คงจะซ่อมกันน่าดูอะ วันนี้ก็มองใหญ่เลยครับผม
อยู่เลยฮะ
ใส่ได้
ขอบคุณมุน
ขอบุหรี่ด้วยครับผม เดี๋ยวจะจุดให้เดี๋ยวจุดให้มึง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 ถ่ายกูมึงถ่ายกู ถ่ายท่านี้นะ เฮ้ยอย่าอย่าหล่นนะเว้ย อ๋อเดี๋ยวผมช่างพอดีเห็นหน้าปะเนี่ย
เห็นเห็น
พอดีช่างก็ขอบุหรี่ครับผมเดี๋ยว จุดบุหรี่ให้ช่างก่อน เดี๋ยวต้องออกไปหาปลาครับผม นี่ครับช่างครับ โอเคครับ สตาร์ทเลยครับ
เอาตาดูก่อนครับ
เอาเลยครับลองเราจะลองสตาร์ทกันแล้วนะครับผม
ขึ้นเลยครับ ล็อกไว้
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง กับเครื่องตัวนี้ ขึ้นแล้วครับผม ช่างหนูแม่น้ำประดู ลูกประดูครับผม ผมเอาว่าไม่ติดแน่ครับผม
มา
เอาแล้วครับ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
โอเคไม่ปัดเลย
โอเคครับผม เฮ้ย ติดแล้วครับผมไม่น่าเชื่อครับผม
ไม่เงี้ยเดี๋ยวดิ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับติดแล้วครับ ผมชายครับสสอศักดิ์ครับ คิดว่าไงครับ
ฮะ
คิดว่า
เอ๊ะจะมัน
เหมือนจะติดครับเหมือนจะติดครับ เหมือนจะติดครับ
อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง
เหมือนจะติดครับเหมือนจะติดครับแต่ไม่ติดนะครับผม เหมือนจะเหมือนจะครับ โอ้ เหมือนจะครับเหมือนจะครับ เหมือนจะ